มีแต่คนบอกว่า Thermage ทำแล้วเจ็บแน่นอน ทนไม่ได้หรอกหมอตาลจะมีความลับมาบอกนิดนึงค่ะ Thermage นะคะ ด้วยว่าเป็นพลังงานของตัว monopolar อาร์ เอฟ นะคะ ตัวคลื่นวิทยุนั่นเองทำให้มีการสะสมความร้อนตั้งแต่ชั้นผิวไปถึงชั้นบริเวณชั้นล่างนะคะ ก็ลงไปถึงบริเวณชั้นไขมันเนาะพอมีการสะสมความร้อนนะคะ ตัวไขมันมันก็จะยุบตัวลงทำให้เราอะดูหน้าเล็กลงแล้วก็ยกกระชับขึ้น มันเป็นผลลัพธ์ที่เจ็บแต่ว่าคุ้มแล้วก็น่าลงทุนสุดๆนะคะ ซึ่งวิธีการที่คลินิกทำให้ก็จะมีการตั้งแต่แบบนวดยาชา มีวิธีการทำให้ยาชาเนี่ยมันเห็นผลมากที่สุด เพราะฉะนั้นคนไข้บอกว่าทำ Thermage ที่หมอตาเนี่ยลดความเจ็บได้เยอะ คุ้มสุดๆ น่าลงทุนสุดๆ นั่นเองค่ะ ในบางคนนะคะอาจจะเคยไปฉีดตัว fat ลดไขมันมา ผลลัพธ์มันไม่น่าลงทุนเท่ากับการที่เราทำ Thermage เนาะ เพราะว่าการที่เราฉีด fat ลดไขมันนะคะ ตัวยามันจะไปออกที่ตัวเซลล์ไขมันปุ๊บก็มีการแตกสลายของเซลล์ไขมันไป แต่เราจะไม่ได้ความ firm ของผิว เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องจบด้วยกับการทำ Thermage อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแรกเลยอย่าลืมเลือก Thermage เป็นตัวแรกในการที่จะยกกระชับ แล้วก็ทำให้แก้มเราอะเล็กลงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองมีแก้มแบบนี้ควรจะยกกระชับด้วยเครื่อง Thermage หรือว่าหมอตาลมีเครื่องอื่นๆที่ในคลินิกที่จะช่วยตอบโจทย์กับคนไข้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Thermage Ulthera Ultraformer ต่างๆเนาะยังไงอย่าลืมแวะมาที่ Absolute by Doctor Tan Clinic นะคะ